เก่งว่ะ
แบกกัน
เสร็จแล้ว
เออ
แลนแฮ
แต่วิทย์มันเลยตายลุยเลยตาตาตายเต็มหรอมา
อ๋อตักน้ำกรองน้ำให้ซะหน่อย
โอ้
เออปานนั้นแหละ
เอ อ เก่งเว้ยเด็กนี่ อันนี้มีเด็กมาช่วยเก็บข้าว เก่งจังเลย ลูกใครหวะ
ลูกแม่จ๋า
หลานใคร
ตอนแม่จ๋า
หลานใคร
ตอนแม่จ๋า
อ้าว ไม่ใช่หลานป้าแมวเหรอ
ตอนหลาน
หลานใครอ่ะ
หลาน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 แม่จ๋า
อ้าว
อ่า
ใส่เสื้อเบนเทนด้วยนี่นา
กล้ามาเลยอ